ที่ที่เขาไปเบิ่งเนาะเขาเบิ่งในคลิป เบิ่งวิธีตัวอย่างเฮ็ดเกษตรจั่งเฮ็ดเกษตรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะโอ้ย น้ำบ้านเพิ่นก็ฝนดีน้ำท่า อุดมสมบูรณ์เนาะน้ำท่วมไร่นาเต็ม น้ำบ้าน ฝนดีแต่ว่า อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์แล้งคักพี่น้องเอ้ยแล้งคักปีนี้ หว่านข้าวแล้วก็บ่มีน้ำใส่ บ่มีน้ำใส่ สู้ไปเนาะอาชีพชาวนาอาชีพเกษตรกรเนาะ เฮ็ดไป ถ้าบ่เฮ็ดปล่อยที่ว่างเดี๋ยวก็ เกิด หญ้าขึ้นต้นไม้ขึ้นก็เฮ็ดยากเราต้อง เฮ็ด มันต้องไถต้องหว่านไว้หว่านไว้ได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็ แล้ว แต่ ดินฟ้าอากาศ แล้วแต่ดินฟ้าอากาศพี่น้อง เข้ามาครับเข้ามาแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเลยครับแวะเข้ามา แวะเข้ามาทักทายกัน ทักทายกันก่อนนอนครับ แวะทักทายกันก่อนนอน <coughs> นอนตะเว็นก็นอนบ่หลับครับพี่น้องมาคุยกันครับมาคุยกัน นอนบ่หลับดอก เพราะว่าตะเว็นเนาะ มาทันถึงสองทุ่ม มาคุยกันก่อนครับพี่น้อง โอ้ย <coughs> ที่ออกไปข้างนอกก็ มืด <laughs> ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเนาะมืด โพด บ่คือบ่คืออั่นกลางเว็นเนาะถ้ากลางเว็นก็สิได้ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ใครอยู่นี่กลางคืนก็ บ่ได้เห็นหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่หน้า <laughs> เบิ่งแต่หน้า หน้าตาหล่อๆ โอ้ยนั่นเลย เข้ามาครับเข้ามาคุยกัน เห็นบ่น้อพี่น้องเห็นบ่น้อ อืม เห็นบ่ ให้เว้าผู้เดียวบ่บ่มีผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องบ่มีผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาจักสิเว้าจั่งใดเนาะจักสิเว้าความใด อืม ความสิเว้ามีกันพี่น้องบ่ คอมเมนต์เข้ามาบ่เข้ามาหาก็เว้าไปผู้เดียวก็จักสิเว้าไปแบบใด บ่มีคำสิเว้าอืม เราบ่แม่นนักพากย์บ่แม่นนักแสดงเนาะเราสิได้เว้าไป แบบ นักพากย์นักแสดงก็เว้าเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเว้าไปบ่ได้ถ้าพี่น้องบ่คอมเมนต์มาบ่ มาทักทายก็เว้าไปบ่ได้พี่น้องเว้าไปบ่ได้ จั่งใด ก็เว้าไป ตามที่มีตามที่ คิดได้นะอืมตามบอกตามที่คิดได้พี่น้อง จังได พี่น้องเห็นบ่เนาะพี่น้องเห็น ใครเห็นก็ อืม ใครเห็นก็ทักทายมาครับพี่น้องทักทายมา กดตัวใดเนาะบัดนี้จังค่อยว่าเป็นจังซี่เนาะ <coughs> อ่า เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะไปกดตัวใดผิดเนาะ โอ้ไปเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้โอ้ย พี่น้องเห็นจังไดเนาะเป็นจังไดภาพคือเป็นซี่ กดตัวใดผิดบุนี่